ก็สวัสดีชาวสับขาล็อกทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมไบร์ทสับขาล็อกกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมาสรุปทีเด็ดบอล2คู่นะครับที่เราได้วิเคราะห์กันไปเมื่อคืนนี้นะครับ ก็หวานกันไปเลยนะครับสำหรับคู่แรกนะครับ คู่นี้นะครับเน้นๆนะครับ พอได้ค่ากาแฟตอนเช้ากันอยู่นะครับ ที่ให้ไปคู่แรกนะครับเป็นบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับเป็นคู่ของอังกฤษนะครับ พบกับฟินแลนด์นะครับก็เป็นทางอังกฤษนะครับที่สามารถเปิดบ้านถล่มฟินแลนด์ไปถึง2-0เลยนะครับ เราก็มาดูคู่ที่ 2 กันต่อนะครับ คู่ที่2นะครับเป็นบอลกระชับมิตรทีมชาตินะครับ เป็นคู่ของทีมเวียดนามนะครับ พบกับทีมชาติไทยเรานะครับ ก็สำหรับคนที่ติดตามผมอยู่นะครับ คู่นี้นะครับก็รับกันไปเต็มๆนะครับหวานๆเลยนะครับ คู่นี้นะครับก็เป็นฝั่งไทยเรานะครับที่เฉือนเอาชนะไปได้2-1นะครับ เราก็มาดูทีเด็ดบอล2คู่ที่เราจะวิเคราะห์กันวันนี้นะครับ เป็นบอลปารากวัยพรีเมียร์ลีกนะครับ คู่แรกนะครับจะเป็นคู่ของโซเดอร์อเมริกานะครับ พบกับคลับลิเบอร์ตานะครับ คู่นี้ก็จะเตะกันที่เวลา 4:30นะครับ เรามาดูผลงาน head to head ที่เจอกัน 5 ครั้งหลังสุดนะครับ ฝั่งโซเดอร์อเมริกานะครับก็ยังไม่เคยชนะคลับลิเบอร์ตาได้เลยนะครับ ก็เป็นฝั่งคลับลิเบอร์ตานะครับที่สามารถทำได้ดีกว่าชนะไปถึง 4 ครั้งเลยนะครับ และเสมอไปเพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ เจ้าบ้านโซเดอร์อเมริกานะครับคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ จัดหน้าเป้ามาเป็นเดวิดฟาร์นันเดสนะครับ ในลีกก็กดไปเบาๆเพียง 1 ประตูเท่านั้นนะครับ ผลึกกำลังมาแน่ๆกับแข้งรุกสำคัญนะครับโรนันลัวนะครับ ผลงานก็เอาเรื่องอยู่นะครับ สามารถกดไปแล้ว 7 ประตูนะครับ เรามาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับ คลับลิเบอร์ตานะครับคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับที่แน่ๆเลยนะครับก็จะวางแดนหน้ามาเซโลเฟอร์นันเดสนะครับในลีกก็กดมาแล้ว 2 ประตูนะครับยืนล่าตะข่ายคู่กับลูเบนเลสคาโน่นะครับที่ยิงไปแล้ว 6 ประตูนะครับ โซเดอร์อเมริกานะครับเพิ่งจะปลดล็อกชัยมาได้นัดล่าสุดนะครับแต่ในลีกจริงๆแล้วนะครับก็ยังแย่อยู่นะครับเพราะยังอยู่ท้ายตารางนะครับแข่ง 9 นัดมีแค่ 4 แต้มเท่านั้นนะครับนัดนี้ก็จะดวลกับทีมเยือนลิเบอร์ตานะครับ 5 เกมหลังทำได้ดีกว่าอยู่ทุกรายการนะครับชนะไปแล้ว 3 นะครับมีเสมอสลับแพ้ไปอย่างละนัดนะครับรวมไปถึงในลีกนะครับก็ยังมาดีกว่านะครับแข่งไป 9 นัดมี 10 แต้มนะครับซึ่งทรงบอลของลิเบอร์ตานะครับก็ดีกว่าแน่นอนนะครับคู่นี้นะครับผมขอเชียร์ไปทางลิเบอร์ตานะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนครับเราก็มาดูคู่ที่2กันต่อนะครับคู่ที่2นะครับเป็นบอลปารากวัยพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันนะครับเป็นคู่ของเซโรปาติโนนะครับพบกับทรินิเดนเซ่นะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่เวลา 7 โมงตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับเรามาดูผลงาน head to head ที่เจอกัน 5 ครั้งหลังสุดนะครับฝั่งเซโรปาติโนนะครับสามารถทำได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับชนะไปได้ถึง 5 ครั้งนะครับที่เจอกันล่าสุดนะครับฝั่งทรินิเดนเซ่นะครับก็ยังไม่สามารถเอาชนะเซโรปาติโนได้เลยนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมกันนะครับเจ้าบ้านเซโรปาติโนนะครับคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรุกก็จะมีดิเอโกชูลินนะครับในลีกผลงานก็ถือว่าโอเคเลยนะครับทำไปแล้ว 5 ประตูนะครับผนึกกำลังตัวรุกอย่างฮวนมานูเอลอีโตเบ้นะครับก็พอๆกันนะครับตัวนี้ทำไปแล้ว 6 ประตูนะครับเรามาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับทีมเยือนซีดีเนเซ่นะครับคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับนำทัพมาเลยก็จะมีดิเอโก้ตอเรสนะครับประสานงานมาแน่ๆกับคู่หูจอมเก่านะครับอย่างโจเอลโรเมนนะครับส่วนผลงานก็พอๆกันนะครับ กดกันไปคนละ 3 ประตูในลีกนะครับ เจ้าบ้านเซอร์โร่ ปอร์เตโน่นะครับมีผลงานที่ดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับก่อนที่จะมาสะดุดแพ้ในเกมล่าสุดให้กับทีมอย่างขับกัวรานี่นะครับซึ่งก็ทำให้เป็นการแพ้มาในหนแรกในรอบ 5 เกมอีกด้วยนะครับภาพรวมก็ยังคงทำได้ดีนะครับและอยู่ในพื้นที่รอจ่าฝูงในเวลานี้นะครับเกมนี้จะกับทรินิเดนเซ่นะครับที่พวกเขานะครับเก็บชัยชนะมาได้บ่อยครั้งในช่วงหลังนะครับล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะมาได้นะครับทำให้ตลอด 4 เกมหลังของพวกเขานะครับชนะมาถึง 3 เกมเลยนะครับและก็แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับดูแล้วเกมนี้นะครับเซอร์โร่ ปอร์เตโน่นะครับต้องการแก้ตัวจากการแพ้มาในนัดล่าสุดนะครับและคุณภาพทีมก็ยังคงเหนือกว่าพอสมควรนะครับแม้ว่าผู้มาเยือนนะครับจะเก็บชัยชนะมาได้บ่อยครั้งนะครับแต่ในท้ายที่สุดนะครับเจ้าถิ่นที่ยังแข็งแกร่งในบ้านนะครับก็มีโอกาสชนะได้มากกว่านะครับคู่นี้นะครับเชียร์ไปทางเซอร์โร่ ปอร์เตโน่นะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับส่วนใครนะครับที่อยากได้มากกว่านี้นะครับอยากเข้ามาอยู่บ้านเดียวกับเรานะครับก็สามารถจิ้มที่ใต้โพสต์ของเราได้เลยนะครับมีให้เล่นกันทั้งวันนะครับสามารถมั่นใจกันได้เลยนะครับ ส่วนใครที่คิดเห็นอย่างไรนะครับสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หรือใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เราด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ